ไปไหมคะ อ่ะพี่กำค่ะเป็นศิลปินช่องสามเต็มตัวแล้วตอนนี้เออเป็นดาราช่องสามเต็มตัวแล้วนะฮะ
ดารา
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้มั้งครับ
เออ
ก็เหมือนกับทางช่องเขาก็เพิ่งจะประกาศไปปล่อยรูปออกมาครับ
อืมหลายๆคนแบบโอ้ก็ทวิตแตกกันเลยวันนั้น
ใช่ครับก็พี่ๆก็ให้การตอบรับครับผม
แย่ง แย่งซีน
เอา ครับอีกที
ครับก็ ดีใจครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีมากครับ
เราสัญญากี่ปีครับกับการ
อะไรนะครับ
เราเซ็นสัญญาไปกี่ปีกับการทำงานช่องสาม
โอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจครับต้องเป็นเรื่องทางผู้ใหญ่คุยกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้
อืมจริง ภาพออกมาอันนั้นคือโปรเจกต์อะไรยังไง
โปรเจกต์แรก มันคืออันไหนนะครับ
อืมพรีเมียมไง
ละคร
อ๋อที่เป็นแบบ silhouette ใช่ไหมครับผมก็เหมือนกับเป็นจะเป็นการเปิดตัวเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าเหมือนกับว่าจะทิ้งปริศนาไว้ให้พี่แฟนคลับหน่อยแต่ก็ไม่เหมือนทิ้งครับเพราะว่าพี่แฟนคลับเขาก็
เออ อ๋อ อืม
รู้กันหมดแล้ว
เอออ่ะนอกจากมีทวิตชื่นชมมีทวิตแบบว่ามาแบบตัดพ้ออะไรไงบ้างไหมคะ
อ๋อไม่รู้เหมือนครับอันนี้ผมไม่เห็นเหมือนกันครับผม
อืม อืมอืมอืมคือ
อย่างเราคาดหวังยังไงบ้างคะมีสังกัดแล้วช่องใหญ่
อะไรนะครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะมีสังกัดแล้วก็เป็นช่องใหญ่ด้วย
โอ้คาดหวังยังไงเหรอครับเอาจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังนะครับเพราะว่าเราก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้วเราก็อยากจะทำผลงานถ้าเกิดสมมุติเราได้เล่นละครสักเรื่องหนึ่งเราอยากจะทำละครออกมาให้ดีให้พี่ๆแฟนคลับเขาได้รับชมกัน
อืม
เราเป็นน้องใหม่อ่ะเราต้อง
จริงๆ มันกดดันไหมจากซีรีส์มาเล่นละครอ่ะ
โอ้ผม
มันจะมีความแตกต่างคนละ
ใช่ครับมันน่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำงานมากกว่าที่มันอาจจะต้องยากมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
เราเตรียมตัวยังไงกับการเข้าช่องแล้วไปเจอพี่ๆรุ่นพี่ๆเขาในช่องอะไรอย่างเงี้ยต้องปรับความปรับตัว
ก็ อย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่อง body ของผมครับอาจจะตอนแรกอาจจะดูบางไปหน่อยแต่ว่าพอเราแบบเรามาเล่นละครอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องจริงจังในหลายๆเรื่องมากยิ่งขึ้นเรื่องการแสดงก็ต้องจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วย
แสดงว่าเริ่มจาก body คือต้องเข้าฟิตเนสมากขึ้น
ใช่ครับช่วงนี้ก็มีเข้าบ้างครับ
อืม
อันนี้คือเป็นคำสั่งมาว่าให้แบบ firm หน่อยหรือว่าไงคะ
ให้เพิ่ม
ก็อยากเพิ่มเองด้วยครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตัวเราเล็กไปจริง
อืมแล้ว
แอบกังวลไหมคะจากสายซีรีส์ที่เรามาแล้วมาเล่นกังละครด้วยบทต่างๆมันอาจจะเปลี่ยนไป
ๆกังวลเรื่องอะไรครับ
บท
บท
อ๋อเรื่องบทใช่ไหมครับก็ กังวลนิดหน่อยครับเพราะว่าด้วยความที่บทมันจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะต้องเจอกับพี่ๆนักแสดงที่แบบมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งๆกันหลายๆคนเราก็ต้องทำการบ้านให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม คาดหวังกับละครเรื่องแรกของเรายังไงบ้างฮะให้มันปังเลยไหมหรือ
อืมไม่นะครับ
เอาต้องปังสิ
อ่ะปังก็ได้ปังก็ได้เราเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่อยู่
ปังสิปังสิ ตบมือทำไม
อ่า
แล้วครับผลกระแสตอบรับจะเป็นยังไงเราก็ทำเต็มที่แล้ว
แล้วกดดันไหมอาจจะเป็นละครที่หลายคนโฟกัสมากเป็นพิเศษว่าเป็นละครเรื่องแรกของเรากับทางช่องสามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
อืมกดดันไหมเหรอครับ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมก็เฉยๆนะครับ
เออเออไม่ได้คิดมาก
ใช่แล้วก็จริงจังเต็มที่ครับ
ตอนนั้นขนาดนั้น
อืมแล้วนะตอนนี้ plan มันมายังคะว่าจะมีละครกี่เรื่องต่อปีหรือยังไง
เรื่องอะไร ปีหนึ่งต้องเล่นกี่เรื่องอะไรเงี้ยครับมีรู้พอรู้ไหมฮะ
เออ
ยังไม่รู้อะไรเลยครับ
อืม
ผู้ใหญ่เขาน่าจะคุยกันอยู่ครับอันนี้
แล้วถ้าจะเริ่มจริงๆเริ่มประมาณเดือนไหนเมษาหรือพฤษภา
อืม
โหให้คำตอบยากมากครับเพราะผมไม่รู้อะไรเลยครับตอนนี้
อืม อย่างถ้าสมมติว่ามีบทยื่นมาในการเลือกบทที่จะอะไรเรามีส่วนจะไปได้ดูไหมได้รับรู้
อืม
ก็มีครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติมีบทมาทางพี่ผู้จัดการเขาก็จะมาถามเราก่อนว่าบทอย่างเงี้ยเออสนใจไหมหรือว่าบทมันน่าสนใจมากแค่ไหนอะไรยังไง
อืม โอเค
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ